เอาแนะนำตัวได้ไหมคะ สวัสดีค่ะ ชื่อมุกค่ะ ชื่อประภัทรพรสิริรัตนภา อายุสิบแปดค่ะ
อืม อันนี้ออดิชั่นอะไรนะคะ
นางร้ายนางร้าย
นางร้าย นี่น้องดูเป็นนางเอกมากเลยอะ
ใช่ เออ
อืมเล่นบทแบบ
กรี๊ดกรี๊ดได้ไหม
กรี๊ดได้ไหมคะกรี๊ดกรี๊ดแบบ
จะเอาอ่ะหนูจะเอาอ่ะ
เหมือนชอบชอบผู้ชายคนนี้อะไรเงี้ยค่ะแล้วแบบมีคนมาแย่งอะไรเงี้ยค่ะกรี๊ดกรี๊ดได้ไหมคะ ลองดูเลยค่ะ
โกรธโกรธ
เออโกรธ อ๋อ
อ๋ออ๋ออ๋อขอโทษลูก
งั้นเอาเท่าที่ได้อะค่ะเท่าที่ได้ไม่ต้องกรี๊ดอะค่ะ
ไม่ไม่ต้องกรี๊ดไม่ต้องกรี๊ดพูดพูดเลย
พูดอืมเล่นหน้าตา ชอบอะ
แบบ เต้นทำหน้าทำตาเยอะๆมุก
อืม
เป็นนางร้าย
เออ
ค่ะ
โชว์ห่วยอะเอาห่วยห่วย ไม่ต้องใช้เสียงอะไรมากมายเลย
แต่นะคะ
ตามมาแล้วทำเลยทำเลย
หนูอยากใช้เสียงแต่ว่าแบบมันไม่ได้
ทำเลย งั้นหนูทำท่าโกรธให้ครูดูได้ไหมคะ แค่ทำท่าหน้าทำท่าโกรธเฉยๆค่ะ
นั่งอยู่ตรงนี้ทำได้ไหมสองคนเนี้ย
ทำท่าโกรธเฉยๆค่ะมาค่ะแค่หน้าโกรธ
กดกดกดคนกดคนนู้นกดคนนู้น
โกรธอีกค่ะ โกรธ
คนนู้นแย่งแย่ง
โกรธพี่น้ำ
เล่นเป็นนางเอกเล่นเป็นนางเอกเล่นเป็นนางเอกเล่นเป็นตัวร้ายเล่นเป็นนางเอกเล่นเป็นนางเอก
เล่นเอกจอน้ำตาเอกจอน้ำตา กดได้อีกไหมคะ
ตัวด้วยค่ะ
กดได้อีกไหมคะ
หน้าเบี้ยวด้วยค่ะหน้าเบี้ยว
ถลึงตาเข้าไปค่ะ
หน้าเบี้ยวนี้
หนูจะกินมัน
หายใจแรงกว่านี้ ใส่ตัวด้วย
สายตัวได้ไหมคะแบบ จ้องตาค่ะ จ้องตาเข้าไปค่ะ
น้องคนนั้นไม่ยอมค่ะลุกขึ้นมาค่ะ battle เกิดขึ้นค่ะ
เปลี่ยนเป็นนางร้ายค่ะ
เออดีค่ะ
เปลี่ยนเป็นนางร้ายเลยค่ะ
เออ เออ หลายกว่านี้ค่ะ
ร้ายกว่านี้ใช้ความ
ห่วยกว่านี้ค่ะเอาห่วยห่วยมุก
หน้าใช้หน้า
เออหน้าเบี้ยวกว่านี้
น้ำหน้าอย่างแกน่ะเหรอ
อันนี้จริงไป อันนี้จริงไปเอาหน้าเบี้ยวกว่านี้
ไม่ไม่โดนตัวนะคะไม่โดนตัวนะคะ เดี๋ยวครูพากให้
เออครูภาคให้ครูปางภาคให้
น้ำหน้าอย่างแกน่ะเหรอ จะมาแย่งที่ปอนของฉัน
แต่มองไม่เห็นหน้าเดี๋ยวกัน
ไอ้ขาว แกมันขาวดูมันตั้งแต่หัวจนเท้าเลยค่ะคุณหนูมุก
ใช่สิ ทำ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 เสียงตามพูดด้วยทำปากว่า ใช่สิ ฉันน่ะมันขาวส่วนเธอนะหน้าก็ตอบเล็กนิดเดียว แถมยังไม่เคยขาวด้วยนะสิ
เธอว่าฉันว่าไม่ขาวเหรอ เธอ
ทำท่าด้วยทำท่าด้วย
แกดูสารรูปตัวเองสักก่อนเถอะ หน้าก็เนียนใช่ อ้วนไหม อ้วนมาก
ให้ภาพไม่ให้ตอบ อ้วนนะอ้วน
ฉันขอผู้ชายของฉันคืน
อยากได้คืนมากใช่ไหม ปอนเนี่ยนะคือคนที่คนอยากแย่งมากมายมันทั้งอ้วนทั้งเตี้ย
ถึงพี่ปอนเขาจะอ้วนนะนะแต่พุงของเขาก็มีเสน่ห์เหลือเกิน
เธอรู้ไหมว่าพุงของเขาเนี่ยมันเป็นของฉัน
ไม่ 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 พุงของเขาต้องเป็นของฉันคนเดียว
พุงของเขาเป็นของฉันเดียว
ครูค่ะมันได้หมดยกเว้นบทเนี่ยค่ะ
อะไรนะ
บทมันนัก
ทำไมอ่ะ
บอกเลยว่าคนภาคเล่นใหญ่กว่า โป๊ะ
หนูผ่านแล้วใช่ไหมคะเอา
ขออีกทีหนึ่ง เล่นเยอะๆให้คุณนิดนึงทำท่า
เห็นที่เขาพูดอะไรกันเมื่อกี้ป่ะ มันแข่งกันสามคนแฟนกันสามคน
เราไปทั้งสามคนมา
แฟนกันสามคน
มาเบี้ยวอีก
มองกันแต่หัวจะเท้า
อะไร คุณแม่คะคุณแม่คะแกกับแม่ฉัน
ฉันเป็นแม่ ฉันเป็นแม่
คุณแม่คะ
อะไรคะ
ฉันพูดก่อนฉันจะเป็นลูกค่ะ
ได้ค่ะ
มันค่ะ
มันทำไมคะคุณลูก
มันแย่งข้าวเหนียวหนูค่ะ
แกแย่งข้าวเหนียวลูกฉันเหรอแล้วลูกฉันจะกินส้มตำกับอะไร ฮะ มันพูดไม่ได้ค่ะ
ฉันฟังรู้เรื่องแกพูดออกมา
ฉันไม่ได้แย่งมันพูดมันไม่ได้แย่งค่ะ
ฉันไม่ได้แย่ง ฉันไม่ได้แย่งฉันสลาดฉันฟังออก
ฉันไม่ได้แย่งตัวเธอเบามากรู้รู้ไหมว่าฉันเหนื่อยแค่ไหนฮะ ตัวฉันเบี้ยวไปหมดแล้ว
เธอต้องเล่นแรงๆหน้าเธอต้องเบี้ยวอีก เธอด่าฉันมันไม่มีเสียงออกมาเร็ว
อะไรนะ
ฉันเป็นบ้าเธอเป็นบ้า
เห็นมันหมาอะไรนะ
เธอเป็นหมา
เป็นบ้า เป็นบ้า
เธอเป็นหมา
ใช่ ใช่หน้า
เธอเป็นบ้ามากเธอเป็นบ้ามากๆโอ๊ย
เธอเป็นบ้ามากๆหมาอะไรวะ
เธอยิ้มทำไมเธออย่ายิ้ม
เธอยิ้มเธอถลึงตาเขาอีกเหมือนจะกินเขา
เธอน่ากลัวเธอเริ่มน่ากลัวแล้ว เธอด่าอีกเธอด่าอีก
เธอด่าไปเรื่อยๆอะไรเพื่อน
เธอเธอเธอเหมือนหมา เหมือนต้องแบบเหมือนหมา โอเคโอเคอ่ะดีขึ้นดีขึ้น
โถ มุก ทำไมเหนื่อยอ่ะ
ทำไม
เหมือนละครใบ้
มุก อย่าถึงแม้ใช้เสียงไม่ได้ใช้ท่าก็ได้ลูก
ใช่
มันหรือพูดที่มันเสียงไม่ต้องดังก็ได้
หน้า
โอเค
มันดูเหมือนคนไม่มีแรงอะ
ไม่ได้ ไม่ได้แต่ก็อ่ะเห็นเห็นนะเห็น
แค่นี้
ไม่หลุดยิ้มแค่นั้นเอง เฮ้ย ฉันพูดก่อนฉันได้เป็นลูก ฉันพูดก่อนฉันได้เป็นลูก ตลกทางเลยว่าคุณแม่คะคุณแม่คะ
อยากเป็นไหม อยากเป็นลูก